ปกป้อง ตื่นได้แล้วลูก พาแม่ไปหาหมอหน่อย ทำไมวันนี้ตื่นสายจังอะลูก ทุกวันก็ตื่นเช้านี่ วันนี้จะพาแม่ไปหาหมอตื่นสายเหรอ ดู ขนาดถอดเสื้อผ้าให้แล้วก็กอยนั่นละ ยังไม่ยอมตื่นอีก ป้องครับ พี่ป้องครับ ตื่นได้แล้ว โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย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  พาแม่ไปหาหมอหน่อย ทำไมตื่นสายจังอะลูกวันเนี้ย หืม ไหนดูหน้าคนหล่อหน่อยดิ คนหล่อทำไมตื่นสายจังวะ วันนี้ หนุ่มหล่อทำไมตื่นสายจังเลย ลืมตาได้แล้ว ลืมตาขึ้นมา หืม ลืมตาขึ้นมา ดูโวยวายโวยวาย โวยวายอยากนอนต่อ เอายังไง ยังไง อึบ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 จ้าเอ๋ <laughs> ตื่นแล้วเว้ย เก่งจังเลย เก่งจังเลยตื่นแล้วตื่นแล้ว ตื่นแล้วเก่งจังเลยเออพี่ปังคนเก่งอะ พี่ปังคนเก่งอะ ดูสิ